วู
有限なる来
้ Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนและนี่คือ รีวิว ไอ ดี ประจำวันตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมทหารสามสิบเนี่ยเราก็รีวิวมาสี่เดือนเต็มๆแล้วนะครับแบบไม่นับคลิปอื่นด้วยนะครับคิดได้เป็นประมาณสองแผ่นครึ่งนะ <laughs> โอ้บ้าบอมากนะครับและเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งนะคอมเมนต์มานะว่าเนี่ยจะเอา ไอ ดี ที่ตัวเต็มๆมารีวิวเพื่อก็ต้องรีวิว ไอ ดี ที่มันมีปัญหาสิจะรีวิว ไอ ดี ที่มันมีตัวครบแล้วเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วย energy แบบเกรี้ยวกราดนะครับวันนี้ก็เลย <laughs> เอา ไอ ดี ที่แบบครึ่งกลางมาให้ดูนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละนะคือจริงรีวิว ไอ ดี เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ผมก็ตั้งใจอย่างนั้นเนาะอยากจะรีวิวให้ ไอ ดี ที่แบบที่ตัวขาดขาดอะไรเงี้ยแต่ถามว่ารู้ไหมว่าทำไมถึงมีช่วงที่เป็นขิง ไอ ดี มากขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้ตรงไปตรงมาทุกคนผมแบบจากใจเลยนะคือยอดวิว ไอ ดี ที่แบบมันเต็มๆอ่ะเยอะกว่านะแบบช่วงแรกๆเงี้ย ไอ ดี แบบขาดขาดใช่ไหมขาดขาดหมายถึงแบบ ไอ ดี ทั่วๆไปที่เคลียร์บินไม่ได้อ่ะแล้วผมก็มี ไอ ดี ที่เป็นแบบ ซี หก แปะแบบเหมือนแทรกเข้าไปตอนนั้นนะเหมือนเป็น ไอ ดี แรกที่เป็น ซี หก ตัวละคร ซี หก สองสามตัวใช่ไหมโอ้โหยอดวิวเยอะกว่าคลิปอื่นประมาณสองเท่าผมก็เลยโอเคถ้างั้นแปลว่าคอนเทนต์ขิง ไอ ดี ก็ใช้ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยมันจะสลับสลับกันหน่อยก็ไม่ว่ากันนะทุกคนโอเคนะอ่ะมาดู ไอ ดี นี้นะของคุณอาคุโตะนะครับก็อย่างที่บอกนะ ไอ ดี นี้ตัวไม่ได้เยอะเท่า ไอ ดี ที่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับปรับอะไรได้บ้างนะครับและเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับเกือบพูดชื่อช่องผิดแล้วนะครับแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับโอเคมาดูตัวละครเมื่อกี้ดูไปแล้วเนอะดูไปคร่าวๆแล้วคือหลักๆเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือไม่มีตัว ดี พี เอส น้ำแข็งเลยนะจะมีเป็นตี้สายฟ้าแล้วก็มีฮูเต่านะครับที่ดูครบอยู่นะตี้ฮูเต่าครบเลยนะครับแล้วก็โคโคมิก็เล่นได้เช่นกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะแล้วก็ขอดูอาวุธหน่อยนะมีอาวุธประจำตัวยาเอะด้วยนะครับและมีธนูบ้าอีกแล้วโอ้โห my god อะไรอีกแล้วอ่ะ Elegy for the End อีกแล้วอ่ะคือจะเปิดโฮมาให้ฮูเต่าแล้วคือหลุดมาแล้วไม่ได้โฮมาด้วยเนี่ยนะคือถ้าถ้าเรื่องจริงเป็นอย่างนี้นี่แบบสงสารน่าสงสารสุดๆไปเลยอ่ะแบบแบบได้ได้อาวุธหลุดเลทแต่ว่าไม่ได้อาวุธที่อยากได้แล้วก็ไออาวุธที่หลุดมาเนี่ยใช้ไม่ได้ด้วยนะเป็นอาวุธปริศนาด้วยนะโอ้โหแล้วก็ดาบเบเนตอันนี้ก็ก็อย่างว่าแหละมีบางคนบอกว่าดาบนี้มันก็ base attack เยอะที่สุดนะแต่ถ้าเกิด Energy Recharge มันไม่ถึงสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยผมก็ผมก็แนะนำให้ไปใช้พวกเฟลเนียสอยู่ดีนะครับเอ่อมีไหมมีดาบเฟลเนียสซอสไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้มีแค่สองอันหนึ่งเหรอเดี๋ยวนะจึ๊ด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 ว้าวไอดีนี้มีดาบเฟลเนียสซอสสองอันเองแต่มี Sacrificial Sword ขัดห้าเลยนะครับความไม่สมดุลของอาวุธกาชา มีหอกเดอะแคทขัดสามเวลยี่สิบ อ่ะมาไล่ดูตัวกัน yae miko นะครับก็ดูเป็นตัวอวยมากๆนะครับใช้อาวุธประจำตัวเลยนะครับ แล้วก็ปลดดาวหนึ่งด้วยนะครับ artifact เป็นสอง emblem สองชิเมนาวะ Energy Recharge หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ crit rate หกสิบเจ็ด crit damage สองร้อยห้าสิบแปด ยาเอะ ซี หนึ่ง นะครับก็คือมันจะมี Energy Recharge ให้ตัวเองคืนมานะครับหลังกด burst นะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถใช้ อี อาร์ ได้น้อยลงนะ แต่เท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ย อี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เนี่ยกับเอ่อกลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยก็กำลังดีนะถือว่ากำลังดีใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดกลุ่มดาวศูนย์มันอาจจะต้องใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่แย่นะไม่แย่นะถึงถ้าถ้าเป็นผมเองเนี่ยผม ผมจะชอบเป็นแบบอาจจะเป็น Attack สองเซตไปเลยหรือเป็นสายฟ้าหนึ่ง Attack หนึ่งอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นตัวละครแนวเนี้ยผมรู้สึกว่าใช้ใช้เอฟเฟกของเซตหลัก Artifact เนี่ยเพื่อ Energy Recharge เนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูจาก Artifact Set Emblem แต่ละชิ้นเนี่ยก็ออฟดองก็ดูดูดีเลยแหละเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้ต่อไปได้นะ แต่ทีเนี้ยที่ผมแนะนำว่าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนอันนึงคือหมวกนะอย่างเงี้ยเซต Emblem มันสองชิ้นครบอยู่แล้วอะ ผมว่าถ้าเปลี่ยนเป็นหมวก crit rate มันอาจจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออเดี๋ยวนะผมผมขอทดสอบเปลี่ยนหมวกนะครับ ว้าว ไอ ดี นี้ขาด Artifact หมวก crit rate คือเนี่ย กดเข้ามาแบบเนี้ยรู้เลยว่า ขาดขาด Artifact crit rate แน่ๆนะคือมีแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะที่เป็น crit rate นะแถมอยู่ที่เบนเน็ตหนึ่งอันด้วยนะ เท่ากับว่าตัว Main ดี พี เอส ไอ ดี เนี่ยไม่มีหมวก crit rate เลยนะ อ่ะเรามาดูกันลองเปลี่ยนไปนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูดีขึ้นเยอะเลยอะแบบเมื่อกี้มันหกสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบกว่าเป็นแปดสิบเก้า สองร้อยอะ ฟันธงเลยว่ายังไงแบบนี้ก็แรงกว่านะและแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดด้วยนะเพราะว่าอัตราส่วนมันแบบ อัตราส่วนมันมัน มันเยอะขึ้น พอสมควรเลยนะเยอะขึ้นประมาณนัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยได้เลยนะ Energy Recharge drop ลงมานิดเดียวแต่ว่าผมคิดว่าเป็น ซี หนึ่ง อยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรร้ายแรงนะ คิดผมคิดว่าใช้โหมดนั้นน่ะดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว Fischl ค่อยว่ากันแล้วอย่าลืมอัพ Talent อันนี้นะฮะ อันเนี้ยโอเคอาจจะรอวัตถุดิบอยู่ ก็อัพได้เลยนะอัพได้เลยอันนี้อัพ burst ไปก่อนนะครับก็ไม่ว่ากัน โอเคได้อยู่นะครับผ่านไป ฮูเต่านะครับฮูเต่านี่น่าจะประสบปัญหาเดียวกันเนี่ย crit rate กับ crit damage แบบอัตราส่วน อัตราส่วน crit rate น้อยกว่านะเหมือนกันเลยนะเหมือนยาเอเลย แต่ฮูเต่าเนี่ยดีกว่าเพราะอะไรเพราะใช้หอก deathmatch ที่บวก crit rate คือเมื่อกี้ยาเอะมันมันค่อนข้างจะน่าเกลียดกว่าเพราะว่าอาวุธมันบวก crit damage ด้วยอะแล้วพอไปใส่หมวก crit damage มันเลยแบบหลุดโลกไปเลยนะแต่ฮูเต๋าเนี่ยมันมีหอก deathmatch ช่วยถ่วงดุลอยู่ก็เลยดูพอไหวนะดูแบบดูโอเคอยู่นะ แล้วก็ artifact ก็ดูไม่เลวเลยนะ มีดอกไม้เนี่ยแหละที่แบบ crit rate สามเปอร์เซ็นต์ crit damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดอกไม้เนี่ยก็ อาจจะเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยผมก็อย่างที่ทุกคนรู้อ่ะก็ไม่แนะนำให้ฟาร์มเพิ่มแล้วนะครับ Crimson เนี่ย เหมือนเป็นเซต artifact ที่ตกตกยุคไปแล้วด้วยนะครับ เป็นหมวก crit damage ที่ไม่บวก crit rate ด้วย คือเอาจริงเนี่ย เป็นนาฬิกา อี เอ็ม ที่บวก เอช พี เปอร์เซ็นต์โอ้เยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่มี crit rate crit damage เลยนะครับ จริงๆ artifact เนี่ยก็ หาเซตชิเมนาวะเซตใหม่ใส่ให้ยังได้เลยนะ หลังๆเนี่ยผมก็จะชอบ เชียร์ให้บางบาง ไอ ดี นะที่ที่ใช้ฮูเต่าและ artifact ยังไปไม่สุดจริงๆอ่ะ เปลี่ยนเซตได้นะครับ เพราะชิเมนาวะมันคุ้มไงในการฟาร์มนะ ดูซิมีหมวก crit rate หรือเปล่า เนี่ยหมวก crit rate ก็พอมีนะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็มีความเป็นไปได้อยู่ แต่ดู artifact น้อยจังเลยดีนี้นะ ผมสงสัยคำแนะนำอันดับแรกคือไปฟาร์ม artifact เพิ่มแน่เลย ดูแล้ว แต่ว่าอย่างอื่นไม่ไม่เลวเลยนะ อันนี้จริงๆ ถ้าจะอัพ talent ใส่มงกุฎเนี่ย อัพอันนี้แรงกว่านะครับ อัพ normal attack แรงกว่านะ อันนี้ไปอัพ skill E เต็มสิบเลย แล้วก็อาวุธเนี่ย ถ้าถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ขัดนะ เดทเดทแมทเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็แบบขัดได้เลยนะ เป็นอาวุธ Battle Pass ที่แบบมีตัวละครใช้ได้จริงหลายตัวนะ Deathmatch ชิ้นอื่นๆเนี่ยก็จะมี Serpent Spy ที่ดูดีอีกชิ้นหนึ่ง แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ดูแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ คือดีอาวุธ Battle Pass มันดีแต่ว่าไม่ได้แบบเหมือนดีขนาดนั้นเป็นแบบ Tier A แต่ไม่ใช่ S อะไรเงี้ยนะ โอเค แต่ดูรวมๆเนี่ยผมว่าฮูเต๋า ฮูเต๋าตัวนี้กลางๆนะเป็น ซี ศูนย์ Deathmatch ซี หนึ่ง ด้วยอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เลือด สองหมื่นสี่พัน อี เอ็ม สองร้อย คือ stat มันกลางๆหมดเลยอะไปทางกลางๆหมดเลย ซิงชิเวลเก้าสิบ Sacrificial เป็นเซต Wanderer Trope ด้วยนะ Artifact เซตแปลกดีนะ แต่ว่า ซี หก Energy Recharge อย่างล้นนะครับ สองร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโหเยอะมากนะครับ ผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมันสี่ Emblem ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมคือสังเกตว่า Artifact เนี่ยปรับได้อยู่นะเนี่ยขนนกเต็มเลยที่ยังไม่ได้อัพ เปลี่ยนขนนกแล้วก็ อาจจะหาหมวกใหม่หรือ แต่หมวก crit rate เมื่อกี้ไม่มีเนาะ โอเคซิงชิวเนี่ยก็น่าเปลี่ยนเป็น emblem นะครับ อาเบโดถือดาบใหม่ใส่เซตใหม่นะครับ เต็มหมดแล้วด้วยนะ โอเคอาเบโดผ่านอย่างเงี้ยอาเบโดคือผ่านเลย เหลือแค่แบบเลื่อนขั้นนะครับ ถ้าจะเอาให้เต็มนะ zhongli เวลแปดสิบถือ Black Tassel ใส่เซตสี่ Tenacity โอเคอ่ะ zhongli ผ่านนะครับ สายเปิดโล่อยู่แล้วนะครับ ไรเดนถือ deathmatch ใส่เซต emblem จัดเต็ม ซี ศูนย์ นะฮะ เอออันนี้โอเคเลยนะ crit rate crit damage โอเคนะ น่าจะพอ deathmatch แหละนะครับ โอเคไรเดนผ่านเลย เคอร์ฉิง โอ้มีเคอร์ฉิงด้วย เคอร์ฉิงมีดาบดำใส่ แต่ว่าไม่ต้องปั้นก็ได้นะ เฮ้ย what คือ ไอ ดี นี้ตัว ห้า ดาวก็ไม่ได้เยอะนะ มีมีแค่ยาเอ ซี หนึ่ง ตัวเดียวที่เหลือก็ ซี ศูนย์ เหมือนแบบ เหมือนอาจจะเติมแค่พรพระจันทร์แล้วก็เติม Battle Pass แบบทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเคอร์ฉิง ซี สี่ what แต่เราได้พิสูจน์มาแล้วว่าเคอร์ฉิง ซี หก ก็ไม่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้แบบไม่ได้เวอร์ ไม่ได้แบบเวอร์เหมือนแบบอย่างยูล่า ซี หก อะไรเงี้ยนะ ก็ก็ปล่อยไว้ก็ได้นะ เป็นเป็นแบบ accessory ในใน ไอ ดี นะ โทมาเวอร์แปดสิบนะฮะ ก็อุ้ย ซี หก ด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โทมัส ซี หก แต่ฮูเต๋า ซี ศูนย์ เนี่ยนะ อ๋อเพราะโทมัสมันมาในตู้ยาเอะด้วยนี่ว่า ใช่ไหมโทมัสมันอยู่ตู้ปัจจุบันนี้ใช่ไหม นี่ไงแหละอ๋อโอเคโอเค ได้ได้โทมัส C เยอะเพราะว่าเปิดทั้งฮูเต๋าทั้งยาเอะด้วยนะ โทมัส ซี หก เนี่ยก็ก็พอเล่นได้อยู่กับฮูเต๋านะ อย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยก็แต่ ไอ ดี นี้มี zhongli แล้วอ่ะก็อาจจะก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้วอ่ะนะ ใช้ zhongli ก็น่าจะดีกว่าอยู่ดีนะครับ เบนเน็ตเบนเน็ตถืออาคิล่าฟาวเนียโอเค เบนเน็ตไม่มีอะไรนะ เบนเน็ตก็ผ่านอยู่แล้วเนอะ โคโคมิถือ Prototype Amber นะครับ ใส่เซตใหม่ โอเค ฟิชเชลนะครับฟิชเชลไม่มีอาวุธนะครับ มีสตริงเลดป่ะ มีสตริงเลดโอ้สตริงเลดขัดสี่นะเนี่ย ฟิชเชลปั้นได้นะผมผมมีเห็นแนวโน้มว่า ไอ ดี นี้เนี่ยอาจจะมีที่เอาฟิชเชลมาเล่นกับยาเอะได้นะครับ ซี หก ด้วยนะฟิชเชล ซี หก แรงนะครับ เซียงหลิงนะถือดราก้อนเบนขัดสี่ เออผมเปลี่ยนให้แล้วกันเดอะแคทแรงกว่าแน่ๆนะ เดอะแคทนะ แล้วก็ ยังไม่ได้ปั้น artifact เลยเว้ย อ่ะโอเคก็ อย่างนี้ถ้าเป็น ไอ ดี นี้นะซาระ ซี สาม นะ ไอ ดี นี้แนวทางก็ simple มากๆนะครับ คือ อ่ะผมผมจัดแบบตีมาตรฐานก่อนนะ
夏の天中地に吹き当たる楽
ตีมาตรฐานคือตัวห้าดาวที่ที่ปั้นแล้วสองตัว
エーデン。私断罪の工女は。
อ่ะหลักๆเนี่ยฮูเต๋าเนี่ย
あ、
คือตี้ฮูเต๋าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันมีตี้นี้อยู่ที่เป็น
ベニー冒険団出発。
ที่เป็นตี้ฮูเต๋าแบบครบเซตอะแต่เนื่องจากฮูเต๋า ไอ ดี นี้เนี่ยมีแค่ deathmatch deathmatch ซี หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ซิงชิวเนี่ยก็ไม่ได้ดูแรงขนาดนั้นอี
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
อาร์ สองหกหก อาเบโดยังแปดสิบอยู่ zhongli ยัง
あの頃とはもう違う。
แปดสิบ อยู่ ก็เลยรู้สึกว่า ดี พีเอส รวมของตี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากขนาดนั้น
旧友とまた。
แต่ใช้เคลียร์คอนเทนต์ทั่วไปได้นะ แล้วก็อีกตี้หนึ่งก็คือแบบยาเอะเล่นกับ อ่ะ ถ้าตีง่ายๆเล่นกับไรเดนไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาตัวน้ำมาตัวหนึ่ง
私についてきてください。ん？
ตัวลมเนี่ยไอดีนี้ไม่ไม่มีคาซึฮะนะ
ビョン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 。
จริงๆก็อยากให้เล่น ถ้าเป็นไปได้นะอยากเชียร์ให้เล่นสามสายฟ้าหนึ่งน้ำไปเลยแบบแบบอย่างเงี้ย
ビョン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 。
อันนี้คือคือสามสายฟ้าหนึ่งน้ำไปเลย
さよなら。
หรือว่าอยากจะใช้ซูโครสก็ก็แล้วแต่นะ
そうですね。今回の作戦は力になれるように。
อันนี้ อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ แบบเป็น
公女の名のもとに。
เป็นซิงชิลแบบนี้ก็ได้นะก็อารมณ์แบบ
我が義侠心は傑物にも恥じない。
อะไรอะตี้เทเซอร์ห้าดาวอะไรเงี้ย ก็จะจัดได้นะ แต่ทีนี้ถ้าจะลงอบิสรอบนี้เนี่ย ก็ต้องลองนะ ต้องลองเอาตี้ที่ยาเอะเล่นเนี่ยไปห้องบน แล้วก็ลองเอาตี้ฮูเต๋าไปห้องล่างดูว่าว่าฮูเต๋ามันทันหรือเปล่า ก็คือมีตัวหินสองตัวพอได้แหละ แต่ว่าอบิสรอบเนี้ยเท่าที่ผมสังเกตนะ มันต้องการตัวฮิวแบบระดับหนึ่งอะแบบฮิวอ่อนๆฮิวนิดหน่อยเงี้ย ก็จะช่วยได้เยอะนะ แบบอารมณ์แบบซิงชิลคู่เบนเน็ต ผมเห็นคนใช้บาบาร่าด้วยนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะตัวตัวหินที่ฮิวได้ ผมเห็นคนใช้โนเอลด้วยนะ แบบเอามาเอามาตีไอตีบอสอะบอสหินอะนะ เพราะฉะนั้นตัวที่ผมแนะนำให้ปั้นอย่างยิ่งเลยนะ หลังจากเซตนี้นะก็คือเซียงหลิงนะ คือเซียงหลิงเนี่ยมันจะมันจะ boost พลังเยอะมากแล้วแล้วมันจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับให้กับตี้แบบให้กับอะไรให้กับการจัดตี้ของไอดีนี้เพราะสังเกตว่าตอนนี้สองตี้นี้เนี่ยยังไม่ได้มีตี้ที่ใช้เบนเน็ตซะทีเดียวอะเอาจริงตรงนี้ ผมว่ายาเอะโชกุนเล่นกับเบนเน็ตได้นะ เอาเบนเน็ตมาลงตรงนี้ก็ได้
本当に俺を呼んだのか？
เออแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาอะไรดีอะซิงชิว แต่ก็แย่งซิงชิวกันอีกนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะปั้นเซียงหลิงเลยดีกว่า คือถามว่าลองเล่นไหมลองเล่นได้นะลองเล่นได้ผมว่า ผมว่าถ้าเกิด skill play ดีๆเนี่ยก็อาจจะเคลียร์ได้นะ กับกับบอสบอสอบิสรอบเนี่ยอาจจะเคลียร์ได้นะ แต่แต่ผมไม่มั่นใจนะ ผมคิดว่าถ้าเป็นผมเล่นอะไม่ผ่านเอาผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าถ้าผมเล่นไอดีเนี่ยแล้วเล่นตี้ฮูเต๋าเนี่ยไม่ผ่าน จะว่าไปขนาดผมเล่นฮูเต๋าไอดีตัวเองผมผมยังไม่ผ่านเลย <laughs> ฮูเต๋าไอดีผมมีโฮมาด้วย นับภาษาอะไรกับเดนแมนนะจำได้โดนหมาหิน Hyper Beam ใส่ตายเลยนะเพราะไม่ได้เอาตัวฮิวไปนะ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นตี้ฮูเต๋าเนี่ยอาบิสรอบเนี่ยก็อาจจะพกตัวฮิวไปกันเหนียวสักตัวหนึ่งนะน่าจะช่วยได้นะ แล้วก็เอ่อการบ้านนะที่แนะนำอย่างยิ่งก็คือฟาร์ม artifact เพิ่มนะครับผม แล้วก็อัพ The Cash ขึ้นมานะครับ ตัวละครที่โฟกัสเนี่ยผมให้เป็นเซียงหลิงตัวแรกเลยนะแบบ ถ้าเซียงหลิงขึ้นมาเนี่ย จะเล่นตี้ National Raiden ได้ด้วยนะแบบเล่นตี้ National เล่นตี้หนึ่งแล้วเล่นยาเอะอีกตี้หนึ่งยังได้เลยอะแบบนี้ ผมว่าสองตี้นี้ก็โหดมากเลย แบบอ่ะสมมุตินะ สมมุตินะ แบบเป็นอย่างเงี้ย
食材は全部持ったよ。
อันเนี้ยเป็นเป็น National Raiden ตี้หนึ่งใช่ป่ะ
我が義侠心は 傑物にも恥じない。
แล้วก็เป็นตี้ยาเอะฟิชเชลโคโคมิอีกตี้หนึ่ง
やっとわらわのことを思い出したか。
ยาเอะฟิชเชล
あなたの運命はすでに我が手中の糸が絡め
แล้วก็อาจจะซูโครสก็ได้
準備万端、出発しましょう。
เนี่ยอย่างเงี้ยผมผมว่าตี้ประมาณเนี้ยสองตี้เนี่ย
力になれるように。
ผ่านได้แน่ๆแบบถ้าถ้าถ้าเต็มเต็มกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้ฟิชเชลอาวุธอาวุธยังไม่เต็มอยากได้สติงเลตขัดสี่ซะหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็เซียงหนิงก็ยังไม่เต็มใช่ไหมแต่ถ้าสองตี้นี้เต็มอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเป็นอบิสปัจจุบันอ่ะผ่านได้ นะครับโดยที่อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสักตัวหนึ่งแบบตี้เนี่ยซูโครสมันเป็นตัว ตัว flex อยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวหินอะไรเงี้ยหรือ หรือตี้นี้ก็ได้นะเปลี่ยน ผมว่าถ้าเปลี่ยนซิงชิวเป็นตัวหินแล้ว เดี๋ยวนะ จะผ่านไหม damage จะพอไหม เออ ถ้าเปลี่ยนอันนี้ผมสมมุตินะผมหาตัวหินไม่เจออา
必ずあなたをお守りします。
zhongli ก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนซิงชิวเป็นตัวหินแล้วก็
何をすればいい？
เอาซิงชิวมาเล่นตี้นี้แทน
完全懲悪。
อ๋อตีนี้ดูแรงแบบตี้นี้ดูแรงเลยอะ
仁義を通すよ。
เอาซูโครสไดฟ์ยิงไป ก็ได้เหมือนกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันก็ประมาณนี้ประมาณนี้แหละอันนี้ให้เป็นแนวแนวไปนะให้เป็นตัวอย่างไปนะ โอเค นั่นแหละนะเซียงหลิงนี่คือแนะนำอย่างมากนะ The Cat เนี่ยคืออัพให้เต็มเลยนะขัดให้เต็มด้วยนะ ก็รับรองว่าผ่านได้แน่นอนนะครับแน่นอนมีความยืดหยุ่นมากนิดหน่อยในการแบบลองจัดทีม test ลงชั้นบนชั้นล่างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายตอบคำถามเจ้าของ ไอ ดี นิดหน่อยนะครับบอกว่าตัวละครตีไม่แรงเท่าที่ดูเนี่ยก็คิดว่าเป็นเพราะว่าตัว ดี พี เอส เนี่ยอาวุธไม่ได้ขัดเยอะนะแบบฮูเต๋า ฮูเต๋าเดธแมทอะไรเงี้ยใช่ไหมส่วนยาเอะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นเลขเยอะมากอยู่แล้วนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ดูแบบไม่ได้มีตัว buff เยอะด้วยนะครับ ถ้าอยากให้แรงขึ้นเนี่ยถ้าเป็นฮูเต๋าเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์ม artifact ให้ใหม่เลยนะแบบแบบรีใหม่เลยเป็นแบบชิเมนาวะเซตใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ไปฟาร์ม emblem เพิ่มอยู่แล้วนะเพื่อเอามาปั้นเซียงหลิงนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะและอีกทางหนึ่งคือถ้าเป็นอย่างยาเอะเงี้ยอยากให้แรงขึ้นอ่ะ ผมเชียร์ให้เปิดคาซึฮะ rerun นะครับถ้าถ้าเกิดมีมีแบบมีงบหรือมีเพชรนะ คาซึฮะ rerun เนี่ยจะอัปเกรดตี้ตี้ไอยาเอะเนี่ยขึ้นไปอีกนะ มันจะเป็นแบบยาเอะ มันจะเป็นยาเอะแล้วก็อาจจะเป็นไรเดน
今こそ出陣の時。
ยาเอะไรเดน แล้วก็โคโคมิอย่างเงี้ย
準備万端、
แล้วก็ สล็อตเนี่ยเป็นคาซึฮะนะครับหรือโคโคมิอาจจะเป็นเบนเน็ตอย่างเงี้ย
出発しましょう。
แล้วมันจะโคตรแรงนะมันจะมันจะแรงกว่าเดิมเยอะนะถ้าเป็นคาซึฮะตรงนี้นะ
絶対に足は引っ張らない。できる限り。
อันนี้มั่นใจนะเพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะที่อยากจะให้ เอ่อยาเอะมิโกะกับฮูเต่าที่เป็นตัว ดี พี เอส เนี่ยหรือไรเดนก็ตามเนี่ยแรงขึ้นนะครับโอเคฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับและนี่ก็คือ ดี ไอ ดี ของคุณอาคุโตะนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะโดยเฉพาะกับเจ้าของ ไอ ดี นะครับแล้วก็กับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยและแน่นอนนะครับเช่นเคยมีอะไรก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขสำหรับทุกคนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายวู
ここより寂滅の時。
้